ขอสวัสดีพี่น้องทุกสาขาอาชีพทุกท่านครับ กลายเป็นกระแสร้อนแรงขึ้นมาทันทีเมื่อนายพิชัย นริพพันธุ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ แนะให้ชาวนาปลูกกล้วย ซึ่งพี่น้องชาวนาที่เดือดร้อนเรื่องการปลูกข้าวนะครับไปขอให้ท่าน ได้ช่วยแก้ปัญหาเรื่องราคาข้าว แต่ไม่รู้จังหวะผิดยังไงท่านก็เลยแนะนำว่าท่านที่มีพื้นที่เหมาะกับการปลูกกล้วยนั้น น่าจะปลูกกล้วยที่จะได้ราคาดีซึ่ง จะส่งไปประเทศญี่ปุ่นผมในฐานะเกษตรกรคนหนึ่ง ก็ติดตามฟังมาตลอดนะครับว่าท่านก็ด้วยเจตนาดี ที่ท่านได้ไปดูงานที่ประเทศญี่ปุ่นที่มีความต้องการสูงนะครับซึ่ง
Sẽ
ประเทศไทย ส่งออกไปปีละ
khai bằng thuốc nha.
3,000 ตันแต่ทางญี่ปุ่นนั้นต้องการปีละ
Đều nái lên.
8,000 ตัน ซึ่งได้ข่าวว่าท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ท่านก็ได้ไปเจรจากับทางญี่ปุ่นว่าขอเป็น 100,000 ตัน เพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรผู้ที่มีที่ดินที่เหมาะสมและมีน้ำที่ดีเพียงพอได้ปลูกกล้วยครับส่งไปยังประเทศญี่ปุ่น เพื่อเป็นการส่งเสริมเพิ่มรายได้นะครับ ทีนี้ วันนี้นะครับเดือนมีนาคมวันที่ 10 ที่ผ่านมา ทางเวียดนามนะครับได้ส่งกล้วยไปยังประเทศจีนซึ่งผมได้มีการเจรจากับผู้ส่งออกกล้วย หรือพ่อค้ากล้วยนะครับที่ส่งไปยังประเทศจีนนั้น ได้ซื้อในราคา30 บาทกับพี่น้องเกษตรกรส่งไปยังประเทศจีนนะครับแต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นนั้นกล้วยปีนี้เป็นราคาที่ขึ้นสูงที่สุดนะครับ เราต้องพิจารณาว่ากล้วยไม่ได้มีราคาสูงตลอดไปซึ่ง กล้วยที่มีราคาสูงนั้นจะอยู่ในระหว่างเดือน 11 ถึงเดือน 5 นะครับหรือเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนพฤษภาคม เพราะว่าทางจีนทางกวางสีหรือหนานหนิงนั้นสามารถปลูกกล้วยและก็ปลูกผักได้หลายชนิด ช่วงเดือน 6 ถึงเดือน 10 นะครับทางจีนเองก็มีผลไม้หลากหลายชนิดที่ออกมานะครับทำให้ผลไม้มีราคาถูก ฉะนั้นการที่เราจะวินิจวิเคราะห์หรือส่งเสริมความคิดเห็นทางรัฐบาลนั้น มันอยู่กับจังหวะและโอกาสเวลามีขึ้นมีลงครับไม่ได้ยืนราคาสูงตลอดไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมอยากให้พี่น้องมาดูนะครับการปลูกกล้วยซึ่งเราเคยทำมาแล้วในอดีต กับ เกษตรกรหลายท่านโดยเฉพาะท่านที่ยังคงอยู่และเป็นกูรูเป็นอาจารย์ คือพี่ไพวันแจ่มแจ้งครับอยู่อำเภอหนองม่วง ใกล้ๆอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีนะครับ เป็นพื้นดินที่เหมาะสมเป็นดินภูเขาไฟ นะครับเราได้ทำการส่งเสริมตั้งแต่ปี 2560 ประมาณเดือนมีนาคมมาฟังพี่ไพวันคุยกันครับ
วันนี้ได้มาเยี่ยมพี่ไพวัน5-6 ปี7 ปีแล้วยังไม่เจอกัน เฮ้ยรู้สึกว่ามีความสุขนมขึ้นกว่าเก่านะ พี่ไพวันเนี่ยนะ
มาเยี่ยมชมสวนพี่ไพวันนะครับระบบ3ต้นอิสราเอล นี่กำลังให้น้ำเป็นน้ำพุ่ง พี่ขนาดท่อเท่าไหร่1 นิ้วใช่ไหม
ก็น่าจะเป็น20 มิลนะ
20 มิล
20 มิลนิ้ว 20นิ้วครึ่งมั้งครับไม่ถึงฮะ20
20 มิลกี่รูครับนี่กี่รู
มิล20 มิล
2 รูใช่ไหมพี่
2 รู
2 รูครับ20 มิลนี้ใช้เป็นระบบอะไรโซลาร์เซลล์
อันนี้โซลาร์เซลล์
ปั๊มระบบโซลาร์เซลล์ครับนี่คือการให้น้ำของสวนอยู่นะครับก็คือ อันนี้คือการดูแลนะครับ ผมไม่ค่อยห่วงพี่เขาเท่าไหร่เพราะว่า พี่เขาเป็นระดับอาจารย์ ไม่อยากจะสัมภาษณ์ครับพี่เขาบอกยังไม่อยากจะคุยอะไรเยอะ <laughs> เอาเป็นว่า บอกว่าไม่รู้จะขายได้หรือเปล่าว่างั้นแต่ว่า คนรับซื้อก็มารอแล้วครับ ขอให้ลูกออกมาสมบูรณ์รักษา ผิวสวยนะครับผิว ต้องสวยนะครับ
ที่
ขนาดความโตของลูก
กลับมาเขาลง
3.2 เซนติเมตรขึ้นไปแล้วก็ไม่เกิน 4.5 ความยาวของลูกกล้วยนะครับตั้งแต่16
100 กิโล
เซนขึ้นไป
กล้วยจะขาดน้ำ
บางเจ้าบางเก้าก็20 เซน
ถ้าแล้ง กล้วย
นะครับแล้วก็ความยาวไม่เกิน25 เซนเขาบอกมันจะมีปัญหาเรื่องการขนส่งนิดนึง
เพราะว่าโดยธรรมชาติทั่วไปของคนทั่วไป เฮ้ยฝนตกชุ่มแล้ว
เวลาบรรจุกล่องแล้วมันจะมีปัญหา
นะฮะครับชุ่มแล้ว
นะครับ
เดี๋ยวจะหาที่นั่งดีๆด้วย
มาเยี่ยมสวนพี่ไพวันนะครับเนี่ย บรรยากาศดี3ต้นอิสราเอล นะฮะแต่ว่ามันดูอาจจะแน่นแล้วล่ะ แต่เราจะรอดูผลผลิตนะครับว่ามันจะออกมาประมาณไหน ก็ติดตามอยู่นะครับแต่ว่ามีต้นเล็กก็มี ต้นใหญ่ก็มีบ้างครับเพราะว่าเรื่องแดดร่มเงาแต่นี่มีการรองพื้น ด้วยปุ๋ยขี้วัวใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
รองพื้นด้วยปุ๋ยขี้วัวนะครับอันนี้พี่ไพวันรูปหล่อขอออกสื่อหน่อยครับวันนี้ ไม่รู้มาแต่ไหน อันนี้คือน้ำนะครับเป็น น้ำอะไรพี่น้ำพุ่งใช่ไหม
น้ำพุ่งน้ำพุ่ง
นะฮะ ก็ติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์เข้าไปใช่ไหม
ใช่ใช่
ครับ ดูนะครับพี่เขาปกด้วยฟางหญ้าจะมีความชุ่มชื้น อันนี้เป็นรากกล้วยนะครับรากกล้วย
สวัสดีครับพี่
เป็นรากกล้วยนะครับที่หากินอยู่บนดิน แล้วดินมีความร่วนซุยนะครับ อันนี้คือระดับอาจารย์ที่ทำแคนตาลูปมาแล้วครับผู้โด่งดังในเมืองไทยมาก่อน เอาให้ความรู้ไป
95%
น้ำราดกี่เปอร์เซ็นต์นะกล้วยจะได้กิน
น้ำราดได้ 50% ร้อยละ 50
50%
อีก 50เลยระบบราก
ถ้าน้ำหยด
น้ำหยดได้ 85% ถึง 90% ถ้ามีการ คุมดิน
อืม
เพื่อมาให้ระเหยไม่ให้แดดส่อง
ครับ แล้วทีนี้เนี่ย ปัญหาของน้ำหยดก็คือเวลากล้วยโต
ไม่พอ
ไม่พอ เพราะว่าหัวหยดหนึ่ง
ได้แค่ที่ประเทศไทยได้แค่ไม่เกิน2 ลิตร
2 ลิตร
เต็มที่2 ลิตร
ต่
ต่อ
อหนึ่ง
หนึ่ งหยด หนึ่งที่หยด
แล้วเปิดกี่ชั่วโมง
ตอนนี้มันมี <coughs> เวลาพูดกันบอกว่า ปลูกกล้วยระบบน้ำหยด
อืม
ทุกวันไม่ใช่ระบบน้ำหยดมันเป็นเพียงแค่เอาน้ำไปหยดมันไม่ใช่ระบบ
อืม อืม
คำว่าระบบก็คือมันต้องเป็นระบบตั้งแต่กรอง ตั้งแต่น้ำที่มา
อืม
และน้ำที่ไปจ่าย
ครับ
มันต้อง balance กันหมดถึงจะเป็นระบบ
ทีนี้น้ำพุ่งนี่คือดีที่สุด
น้ำพุ่งแล้วตอนนี้
อืม
นะตอนนี้เพราะว่า
ครับ
มันให้น้ำ อยู่แค่หน้าดิน
อืม หน้าดินแล้ว
เพื่อได้กินก่อน
รากที่มันหากินอยู่บนหน้าดิน
ก็จะอยู่บริเวณนี้
เห็นไหมครับ ที่เราไปเปิดมันขาวเนาะ แสดงว่าสมบูรณ์แล้วก็กินอาหารกินน้ำได้ดี
เพราะว่ามาพบมาไม่โดนแดดมันมีอะไรปกป้องอยู่ก็ขึ้นมาหากิน
อืม เออ ครับ เออ
แล้วเวลาเราให้น้ำหรือให้ปุ๋ย ก็จะได้กินได้เร็วก่อน
อืมครับผม
เพราะว่า
อืม
เข้ามาในสวนก็บอก
นี่ไง
เฮ้ยพี่ผมต้องการอะไร
อ่า
ถ้าบอกกันได้เราจะสื่อสารกันเราจะบอกกันได้
คือ ครับ
เมื่อกี้ที่บอกว่าทำไมถึงตัดใบ
อ่า
เพราะถ้าไม่เอาใบออกแดดมันไม่สามารถจะส่องมาข้างล่างได้เลย
อืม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 
ครับ
เพราะว่าเขา
มันแน่นไป
มันแน่นเกินไป
นี่นี่
ครับ
นี่นี่คือเกษตรกรที่ใส่ใจเนาะ <laughs> เราใช่ครับคนนี้ใช่เลย
ใช่ครับ อาจจะเกิดเชื้อโรคเชื้อราถ้ามันแน่นนะ แล้วก็
นี่ ดู
คืออันนี้
ไม่ยังไม่เคยฉีดยาเลยแม้แต่ครั้งเดียว
คุยกับกล้วยได้ครับอัน
อืม
พี่คือพี่เขาเดินมาในสวนนี่คือ
<laughs> ต้องบอกกันเราว่า
เขา
อยากได้อะไร
กล้วยอยากได้อะไรนี่เขาจะ
อยากอะไร พอยัง
พี่เขาคุยกับกล้วยได้เลยอะ
อืม โอเค โอเค ครับครับ
ต้องอย่างนี้ครับ
แต่มันก็อาจจะไม่เรียบร้อยนะเพราะว่า
อ่า
แฟนเป็นคนทำ
อืม
ผมไม่ได้เป็นคนทำ
ครับ
คนเดียวเลย
ยี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียวใช่ไหมพี่
หน้าที่รถลองใช้
อ๋อ ที่ดี
เราต้องใส่กรองนะต้องใส่กรอง
2 รูนะ 20 มิลใช่ไหม ใส่กรองนะกันตัน
ต้องใส่กรอง เพราะระบบต้องใส่กรองแล้ว
อืม
ต้องให้แรงดันเหมาะสม
แรงดันใช้กี่บาร์เราต้องรู้ไหม
ประมาณไม่ต่ำกว่า1 บาร์
1 บาร์นะ
ใช่
อันนี้100 เมตรได้ประมาณเท่าไหร่นะ5 เส้น
100 เมตรได้100 เมตรได้ประมาณ ที่นี่ใช้ถ้าเอาขนาดนี้5 เส้น5 ถึง 6 เส้น
อืม
ถ้า7 เส้นเนี่ยก็คือจะผ่อนปลายไปนิดนึง
ครับ ของพี่ปลูกกี่ต้นนะ
1,800 ต้น
1,800 ต้นนะ
ครับผม
เรามาดูกันนะครับ อนาคตว่าเราจะได้น้ำหนักเท่าไหร่ ลูกออกมาจะเป็นยังไง อันนี้ติดตามพี่เขามาตลอดเพราะว่า พี่เขาปลูกแคนตาลูปนะครับ ซึ่งประสบความสำเร็จมาก แต่วันนี้ ลองมาทำกล้วยดูครับ ก็แกบอกว่าจะได้ขายหรือเปล่า เรามาลองดูกันนะครับ ก็ติดตามกันมาตลอดนะครับ พรีเซนต์ไปลูกพี่
นี่แปลงของพี่ไพวันนะครับ ปลูกแบบอิสราเอล3 ต้นต่อ1หลุม
อืม
นะครับ ดูความสมบูรณ์ นี่ผมตัวเล็กเลยอะ นี่ครับพามาดูข้างใน แปลงของพี่ไพวัน ที่นี่ที่ไหนนะครับเฮีย
อำเภอหนองม่วง
อำเภอหนองม่วงโอ้โหต้นนะ สงสัยจะกลายพันธุ์นะ
ชุ่มมากเลยนะ
สงสัยจะกลายพันธุ์ ให้ดูขนาดความใหญ่ของต้น นี่เปิดน้ำพุ่งอยู่ ดูฮะน้ำพุ่งน้ำพุ่งนู่นครับเปิดน้ำอยู่
เปิดอยู่ใช่ไหม
เปิดอยู่ครับ ตอนนี้ยังไม่เริ่มแทงปี
มีแล้วบางส่วนแล้ว
มีแล้วบางส่วนเดี๋ยวมาดูปีนะฮะว่าใหญ่แค่ไหน
เขาบอกว่ามีถึง10 หวี12 หวีนู่นนะ
ครับ
แต่เขาเอาไว้8 หวี
นี่มีขี้ไก่แกบ โอ้ดูดินเขาดีฮะ ใส่ขี้แกบได้ขี้ไก่แกบด้วย ครับสมบูรณ์ดีครับ ขี้ไก่แกบ ลาก
ดึงยากขึ้นดึงยากขึ้นตรงนี้ มีไหม
นี่ถึงนี่เลยครับเนี่ย ลาก เนี่ยลากออกเรื่อยฮะถ้ามันชื้น นะ จื้อไว้จื้อไว้ ครับมาดูปลี ของแปลงพี่ไพวันนะฮะ นี่มีการเด็ดเกสรแล้วครับเนี่ย แต่ว่ายังมีลูกแฝดอยู่นะครับ เดี๋ยวต้องเอาออกด้วยลูกแฝดเนี่ย
ดึงเลย
ครับลูกแฝด นะพี่ไพวันนะครับเดี๋ยวเอาออกด้วยครับ พอปีมันสมบูรณ์กินอาหารสมบูรณ์ การเรียงของหวีเนี่ยมันจะไม่ค่อยซ้อนกันมากครับ ดูมันจะเรียงแบบว่า ได้อาหารแบบเต็มอิ่มมันจะเรียงแบบสวยมากเลย แต่ยังมี เป็นแฝดอยู่ บางหวีครับ นี่ก็ได้ไล่เด็ดเกสรแล้วฮะ ยังมีอีกหลายนี่ฮะอีกหนึ่ง เครือ ใหญ่ ดูฮะ ใหญ่มาก ครับ
ใบกล้วยจะสีไหม
เดี๋ยว
ใบธงดันขึ้นหน่อย
ดันใบกล้วยหนีออก แต่งใบกล้วยนิดหน่อยโลละเท่าไหร่หรือกล่องละเท่าไหร่ถึงคาโก้แล้วคาโก้คือที่สนามบินสุวรรณภูมิ
เรามาดูนะครับของ แผงโซลาร์เซลล์ของพี่ไพวัน นะครับแกใช้
นั่นแหละครับ
ที่มองเห็นอยู่ข้างบน 1 2 3 4 5 6 12 แผง
สนามบินสุวรรณภูมิที่เราอยู่นะสายช่างเลย เพราะ
16 แผงนะครับ
ใช่เขาก็ไม่เคยส่งเหมือนกันเขาอยู่ในกลุ่มนี่แหละเขา
ผลิตออกมาเป็นไฟ
รู้จักไอ้เฮียอ้วนเขาจะช่วย
ฟ้า 3เฟส
เฮียอ้วนให้ช่วย
ใช้อินเวอร์เตอร์นะครับเป็นตัวปรับไฟ เข้า1เฟส ออก3เฟส มาใช้กับปั๊มไฟ3เฟสนะครับปั๊มทั้งวัน สายไฟมานี้นะครับ
เราทำไปสี่ตัวเลยก็ได้ว่า แต่ว่าเราบอกว่า
บ่อบาดาลเจาะลึกหน่อยนะครับ หย่อนลงไปใช้
เพราะว่าถ้าเราแจ้งเดี๋ยวไม่เราแจ้งราคาเต็มไปก่อน
submerse นะครับ 3 เฟส น่าจะเป็นไฟ AC เพราะมาแปลงผ่านอินเวอร์เตอร์ นะครับแล้วก็ส่งเข้าไปใช้ปั๊มทั้งวัน โอ้ยมาถึงเหนื่อยๆหอบๆครับ ต้องมาเจอการสาธิตเด็ดปีกล้วย ทีนี้อันบนนะเอาไว้ลูกฮีโร่ลูกหนึ่ง เอาไว้ลูกฮีโร่ไว้กลางๆหน่อย ครับ ลูกกลางๆไว้ฝั่งนี้ออก ความสวยงาม ขี้วัวเท่าไหร่นะ
หลุมละสามพลั่ว
หลุมละ3พลั่ว นี่นะขี้วัวนี่นะ
อืม
นี่นะที่มัดล่ามอยู่นี่นะครับเนี่ย
อือฮึ
นี่คือขี้วัวที่พี่ไพวันเอาไปใส่ renovate นะครับก็ <laughs> renovate ไปใช้งาน เลี้ยงวัวครบวงจร เนี่ยฮะที่แกทำไว้ เอานี่แหละไปใส่นะครับ3พลั่วต่อหลุม3ต้นพอดี เช้านี้นะครับสวนของอาจารย์ไพวัน ตั้งแต่ตอนเริ่มต้นนะครับเราก็เฝ้ามาติดตามดูแล ของพี่เขาเจ้าพ่อแคนตาลูป มาวันนี้ทำกล้วยนะครับก็มีความคาดหวัง เมื่อคืนก็นั่งคุยกันแล้วครับทั้งภาระหนี้สิน นั่งบ่นทุกข์ใจไม่รู้จะช่วยแกยังไง จะขยายพื้นที่ก็ยังนั่งคุยกันอยู่ ใช่ไหมพี่
ใช่ มันจะประกายเป็นสิ่งที่ดีที่สุด เราจะว่า แต่ไม่จะกลายเป็นว่า เราไม่รู้จักมันเท่าที่ควรก็จะเสียดายมันว่าผ่านไปแล้วก็แหมมันสิ่งที่ดีที่สุดแต่ว่าเรา เอามันไว้ไม่ได้
ครับ
ด้วยต้นทุนทางปัญญาของพวกเรายังไม่ถึงมัน
เนาะพี่มาดูตรงนี้ ไอ้ลูกนี้ ถ้าพี่เอาออก
เอาออกหมด
เอาออกครับ
เอาออกหมดฮะ
นะ ดูเอาครับจำนวนหวีจำนวนเครือนะครับก็ ในสิ่งเหล่านี้นะครับเราก็พยายามที่จะทำให้ได้คุณภาพ สวยมากครับส่วนนี้ การดูแลต่างๆของพี่เขานั้นก็ เริ่มต้นมาจากไม่มีอะไรนะครับผมบอกว่าจะฉุดพี่เขาขึ้นมาจากโคลนจากตม แต่วันนี้ จะยัดพี่เขาลงไปเหมือนเดิมหรือเปล่า ยังไง
ตกสูง
อ๋อตกสูงไม่ตกต่ำ
ไม่ตกต่ำเพราะว่าบันไดมันต้องขึ้นขั้นสุดท้าย
พี่หรือให้ผมดูหน่อยว่าวิเครือไหนที่พี่ ทำแรกๆ
มา จำได้เลย
อันนี้แรกๆเหรอ
แรกๆนี่
ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่
ยังไม่ใหญ่นี่แรกๆ เอาก่อนเขา
สักประมาณ20
บนกันบน
วันนะเห็นผล ครับ
ไปดูนานๆดูท้ายๆดิมันไม่ได้แตกต่างยิ่งหลังๆนี่ยิ่งใหญ่ใหญ่น่าจะเป็นเกี่ยวกับอากาศด้วยนะ
อ๋อ อ๋อใช่ไหมเรื่องฝนด้วยมั้ง
โอ้ใช่ ช่วงอากาศฝนไม่มีฝนแรง
ฝนแรง แต่ชื้นแฉะอยู่นะครับ
ก็ให้น้ำ ตัดทิ้งเยอะเพราะว่าให้มันสวยเลย ตั้งแต่ตอนที่เราทำทีแรก
ครับ ดูเอาครับสวนนี้ออกมา
ก็ ถ้าคิดจะทำจริงๆว่าไม่น่าจะเรื่องยากหรอกเพียงแต่ว่าเข้าใจมันนิดนึงว่า เมลอนมีต้นหนึ่ง25 ลูกเอาไว้แค่ลูกเดียว อันนี้มีตั้ง13 หวี
พี่เอาไว้กี่หวีอ่ะ
เอาไว้ นี่เห็นไหมเห็นไหมนี่คือปัญหานี่
ปัญหา
เพราะอะไรน้อยหวีไง
น้อยหวีลูกมันใหญ่นี่คือการสังเกตนะครับ หวีสองหวีบนโคตรพ่อโคตรแม่หวี นะครับ
เพราะว่า ทีนี้มันเอาเป็นกฎเกณฑ์ไม่ได้มันต้องดูความสมบูรณ์ของต้นเป็นตัวตั้ง
ดูนะความสมบูรณ์ของต้น นะครับ เนี่ยมันออกไม่พร้อมกันพี่เขาบอกว่าเอาก้ามาให้ไม่พร้อมกัน ก็คนขายก้าเอามาให้ไม่เท่ากันนะครับ มากระทบไหล่คนดังหน่อยวันนี้หาไม่เจอแล้ว โอ้ยอ่างล้างกล้วยรวยจะตายยังใช้อ่างล้างอ่างอาบน้ำอยู่เลย ป๋าไพวันเรา ลุงพรฝากมาว่า มาชิมกล้วยให้หน่อยวันนี้ ไปไหนล่ะ ปรับปรุงพัฒนาใหม่ นี่ดิ
เมื่อกี้ไปได้10 อะไรนะ
เอาเมื่อกี้ 10
10อะไรนะ
10 10 10 10 พอดี
10
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 อันนี้ก็จะเข้ากันนั่นแหละ
ไม่งงเหรอ
ก็เท่ากันประมาณนั้นแหละ
ครับ หวียาวหวียาวหวีใหญ่ เนี่ยดีนะมีหลานทำการตลาดให้นะ
นี่ถ้ามันไม่มียาวอย่างนี้มันตะโตนี่มันยาวอย่างนี้เนี่ย
ครับ คืออิสราเอลบางทีก็ อันนี้ไปถวายพระเทพนะครับที่ไพวันบอก
ถามว่า
โอ้ยโชคดีจังเลยนะป๋าไพวัน
แต่ว่า